ไม่เจอเลยอ่างกะปิหรือคนบางกอกไม่มีสติที่กินกะปิน้ำปลา โอ้โหนี่หรือบางกอกทิพย์กับบางนอกกันหลายศอกหลายวารถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหล่ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา บ้านบางกอกมีเงินจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใครกล้า คนบางกอกมีเงินจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นดังฉันฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกทิพย์กับบางนอกกันหลายศอกหลายวารถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหล่ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา บ้านบางกอกมีเงินจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใครกล้า คนบางกอกมีเงินจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นดังฉันฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกทิพย์กับบางนอกกันหลายศอกหลายวารถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหล่ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
เก่งมากนะคะ โอ้โหบางกอกนะคะ เก่งทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ไปรับรางวัลที่คุณครูนะคะ รายการต่อไปนะคะ วันนี้จะเป็นเพลงจังหวะมันๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพลงสนุกสนานนะคะ รายการต่อไปจะเป็นการแสดงของตัวแทนชั้นอนุบาล2นะคะ อนุบาล2วันนี้